เอาละฮะก็สวัสดีสมาชิกและผู้ชมทุกท่านครับ ก็หลังจากผมไม่ได้อัพคลิปมานานนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ผมอัดคลิปอยู่ก็จะเป็น วันพุธที่ 25 มีนาคมครับ 2563 นะครับ วันนี้ที่ทำงานนะครับ ห้างผมที่ทำงานครับตอนผมอยู่หินนะ ห้างผมที่ทำงานตอนนี้ครับสั่งประกาศปิดในส่วนของห้างครับ ตั้งแต่วันที่ 26 ก็คือเป็นวันพรุ่งนี้ครับจนถึงวันที่ 7 เมษายนครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้มาทำงานแล้วครับห้างสั่งปิดครับทั้งสองห้างเลย ทั้งห้างมาร์เก็ตวิลเลจแล้วก็ห้างบลูพอร์ตนะครับ เนาะก็ผมคงจะมี หลังจากนี้ผมจะมีคลิปอีกประมาณ2คลิปนะครับที่ผมถ่ายไว้แล้วแต่ผมยังไม่ได้ตัดนะ ก็จะมีคลิปที่ผมเอารถเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะ1,000 โลนะครับกับอีกคลิปหนึ่งก็คือ คลิป ร้านกาแฟนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ผมเลิกงานแล้วครับก็นู่นโอ้โหฝ่าจะมาทำงานอีกทีก็ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ7 เมษายน ก็ประมาณวันที่8ครับ8 เมษายนมาทำงานครับ ถ้าไม่มีประกาศจากห้างหรืออะไรอีกอย่างเงี้ยนะ ว่าจะต่อเพิ่มได้ไงครับก็หยุดอยู่บ้านยาวๆครับ ก็โอเคครับเดี๋ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ห้างปิดครับเนาะแต่ผมจะพาสำรวจ ในส่วนของตัวอำเภอ เมืองหัวหินกันนะครับว่า บรรยากาศจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะเงียบสงบขนาดไหนครับ ก็คิดว่า คงไม่ได้ไปไหนครับ2 อาทิตย์นี้แต่ผมดูอีกทีก่อนนะว่าผมจะไปทำคลิปที่ไหนเปล่า ถ้าเขามาตรการอย่างเข้มงวดเยอะผมก็คงไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเสียงอู้หน่อยผมอาจจะใส่หน้ากากอยู่ครับหน้ากากอนามัยเนาะ ป้องกันครับ ก็ตอนนี้เรากลับมาทางเส้นในส่วนของถนนเพชรเกษมครับ นะเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้า ตัวเมืองอำเภอหัวหินกันครับเดี๋ยวผมจะพาลัดเลาะ ไปในส่วนของซอยต่างๆครับเนาะที่พวกฝรั่งเขาชอบไปเที่ยวกันนะครับ ที่ฝรั่งไปเที่ยวกันอะไรแบบเนี้ย ผมจะพาไปดูครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเลยครับ เนี่ยห้างอันนี้ห้างมาร์เก็ตนะ เนี่ยครับปิดเหมือนกันครับผมออกไปจากห้างบลูพอร์ตนะครับหัวหินจะมี2ห้างใหญ่ครับก็คือห้างมาร์เก็ตนะครับกับห้างบลูพอร์ต ก็ดูบรรยากาศครับตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มแล้ว ผมพาสำรวจในส่วนของตัวเมืองกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคเดี๋ยวผมเลี้ยวลงทางนี้แล้วกันครับ เห็นไหมฮะปิดหมดครับอันนี้โรงพยาบาลซานเปาโลหัวหินครับ เดี๋ยวผมจะแวะลงด้านล่างครับที่ฝรั่งพวกร้านอาหารฝรั่งอะไรกันเยอะครับ ห้ามย้อนสอน ดูดีฮะดูตัวเมืองครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าซอยนี้ครับ เป็นซอยลัดลงไปนะครับ ซอยนี้จะลงไปในส่วนของชายหาดหัวหินนะครับแล้วก็พวกตามโรงแรมต่างๆครับ ทุกทีถ้าช่วงที่ไม่มีโรคระบาดหรือโรคไวรัสเงี้ย ถนนเส้นนี้ครับคนฝรั่งจะเดินเยอะมากเลยนะ ผมไปดูบรรยากาศครับดูดิดูโรงแรมดูอะไรพวกเนี้ย ดูครับไม่มีนักท่องเที่ยวกันเลยอ่ะ พอประกาศพรบฉุกเฉินนะครับนี่ครับ ดูครับ ทุกคนดูฮะ ถ้าทางขวาตรงนี้จะลงไปชายหาดหัวหินนะครับเห็นไหมฮะ ร้านค้าครับปิดกันหมดครับ เนี่ยเหลือไม่กี่ร้านเนี่ยนี่เขาเรียกซอยบิณฑบาตนะโรงแรมฮิลตันครับ โรงแรม5ดาวนะฮะระดับ5ดาว ดูสิ ไม่มีคนเลย เงียบสงบครับ ดูโรงแรมดิครับ เป็นไงล่ะเงียบสงบครับ ทุกทีก็จะมีห้างร้าน เปิดไฟกันนะครับ นะครับปิดกันหมดเลยนะ 2 ทุ่มเองนะ เงียบมาก ผมให้ดูบรรยากาศครับ เป็นไงล่ะฮะรถตุ๊กตุ๊กรถอะไรเงียบกันหมดครับ ดูฮะห้างร้าน ปิดกันหมด แต่ผมเลี้ยวขวาครับออกไปอีกเส้นไปอีกเส้นหนึ่ง จังหวัดไหนใครเป็นยังไงบ้างครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงเงียบไหม อันนี้ก็อำเภอหัวหินนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักเนาะแหล่งท่องเที่ยวดัง ก็จะมีร้านอาหารอยู่บ้างมีอะไรอยู่บ้างครับ ที่เปิดกันแต่ทุกคนก็สวมแมสกันหมดนะครับ รถช่วงรถเช่า เงียบสงบ อย่างกับประมาณตี 2นะ <laughs> ผมพาแวะเข้าในส่วนของตลาดโต้รุ่งหัวหินแล้วกัน เงียบสงบ สี่แยกไฟแดงครับรถมันต้องเยอะแล้วช่วงเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปด้านหน้ากันครับเข้าสู่ตลาดโต้รุ่งฮะ ดูฮะรถ เนี่ยครับบรรยากาศครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต้รุ่งหัวหินครับก็เป็นคนมาจับจ่ายใช้สอยน่าจะซื้อไข่ซื้อผักซื้ออะไรไปกักตุนไว้แน่เลยครับ เพราะว่า หยุดยาวครับปิดยาวเลยอ่ะ นู่นน่ะถึงตั้งแต่26ถึง7เมษายนครับห้างใหญ่ในหัวหิน2ห้างนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตลาดหัวหินครับทุกคนดูครับ ปิดหมดครับเงียบครับเห็นปะนู่นน่ะไม่มี แทบร้านนี่ปิดหมดเลยครับ ย้ำอีกครั้งครับตอนนี้เวลา2 ทุ่มนะฮะประมาณ สองทุ่มห้า ครับ ช่วงนี้ช่วงเวลา2 ทุ่มนะให้ดูบรรยากาศ พาวนดูครับ <laughs> เงียบจริงๆครับอันนี้ยอมรับครับ ผมนี่หยุดงานยาวเลยครับไม่ได้ทำงาน เป็นกันหมดนะครับ เพื่อป้องกันโรคนะ ก็ต้องทำใจครับ แต่ยังดีนะบริษัทที่ผมทำงานเขายังให้เงินเดือนครับ ลองคิดถึงสภาพพนักงานที่เขาแบบเป็นรายวันหรือ บริษัทไหนที่เขาไม่จ่ายสิครับ เนาะ ก็ต้องไป ประกันสังคมนะครับ ก็อีกอย่างถ้าผมหยุดแล้วผมก็คงไปขับรถหรือไปไหนข้ามจังหวัดคงไม่ได้ครับ มันน่าจะมีมาตรการป้องกันแน่เลยน่าจะมีด่านมีอะไรแบบนี้ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าเลยครับก็คงจะเป็น พาเที่ยวในจังหวัดนะครับ อือหือ เกือบไปแล้ว ก็คงมีสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอผมครับที่ผมพาไปได้นะ ถ้าผมจะทำคลิปนะครับ เนี่ยครับ ก็แถวนี้เรียกว่าบ่อนไก่นะ เงียบจัดครับ รอดูรถไฟกัน ก็พวกร้านอาหารเขาก็ไม่ให้นั่งกินนะครับ เขาให้ห่อกลับบ้านไปกินนะ อันนี้จะเป็นบ้านคุณพ่อครับเนี่ย แบ่งรวบรวมอาหาร มีคอนเสิร์ตประจำนะเดี๋ยวนี้ก็ ไม่มีแล้วฮะ ยกเลิกกันไปหมด เพื่อการป้องกันครับ ก็ ปิดเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ครับพฤหัสที่26ห้างก็เป็นวันหยุดผมพอดีเลยนะ <laughs> เป็นวันหยุดผมพอดีเลย แต่ก็ยาวครับจนถึงวันที่7นู่นแหละอีกทีก็ วันที่8ไปทำงานครับ พอดีตลาดนัดครับทุกคน บางทีก็สงสารคนที่เขาแบบตกงานนะครับ เนาะ นี่เขาตกงานน่ะแล้วเขาต้องมีภาระหนี้สินภาระอะไรพวก นี่ค่าบ้านค่ารถค่าดูแลลูกสมมตินะ รัฐเขาน่าจะแบบมีกฎออกมาเลยครับ ให้ผ่อนขั้นต่ำเนี่ยประกาศกับ พวกธนาคารอะไรแบบเนี้ยเนาะ หรือพักชำระหนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือให้ผ่อนขั้นต่ำลงอะไรเงี้ย สมมติคนมีบัตรนี้ผ่อนเดือนละ 2,000 อาจจะเหลือเดือนละ500อะไรก็ว่ากันไปครับครึ่งครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ นะจะได้ช่วยประชาชน อีกทางหนึ่งด้วยครับหรือค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะ ลดลงครึ่งหนึ่งก็ยังดีหรือยังไงก็แล้วแต่ครับ หรือเดือนหนึ่งใครจ่ายไม่ถึงพันก็ให้ใช้ฟรีอะไรก็ว่ากันไป นะตอนนี้ย่ำแย่กันหมด ก็โอเคครับถึงบ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วก็สู้ๆกันเนาะ เราจะผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันครับ